นี่คือร้านเปิดใหม่ที่อยู่ติดกับถนนฉะเชิงเทราบางปะกงเป็นร้านบุฟเฟ่ลูกชิ้นกินไม่อั้นที่ราคาดีงามมาก สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนไปอิ่มไม่อั้นกันที่ร้านเตี๋ยวปั้นสดบุฟเฟ่ลูกชิ้นพิกัดเลยแยกวัดบางปลงมานิดเดียว โอ้โห เดินเข้ามาในร้านคนเยอะมากเลยค่ะ ไม่คิดว่าคนจะเยอะขนาดนี้ ที่นี่เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวรสชาติเด็ดความพิเศษคือเราสามารถตักลูกชิ้นได้ไม่อั้นมีทั้งลูกชิ้นหมูและลูกชิ้นเนื้อ แล้วราคาเนี่ยอีฉันตกใจมากเพราะว่าเริ่มต้นเพียงแค่ชามละ 59 บาทพิเศษ 69 แค่กินลูกชิ้นอย่างเดียวเนี่ยก็คุ้มแล้วค่ะ ตอนที่แอมไปยืนดูนะเขาทำกันไม่พักเลยค่ะ เพราะว่าลูกค้าเข้าตลอดที่นี่จะเปิดบริการตั้งแต่ 9 โมงเช้าไปจนถึง 5 โมงเย็นปิดทุกวันจันทร์เสน่ห์ของร้านนี้แอมคิดว่าน่าจะเป็นลูกชิ้นที่ทางร้านทำขึ้นเองสดๆทุกวันด้วยเจ้าเครื่องตัวนี้ค่ะ แล้วลูกชิ้นที่ร้านนี้เขาผสมแป้งไม่ถึง 10%ค่ะทำให้เวลาที่เรากินเนี่ยจะได้รสสัมผัสถึงความนุ่มของลูกชิ้นแบบเต็มๆลูกชิ้นเนื้อของเขานี่มีความหอมแบบเตะจมูกนัวสุดๆแนะนำให้มาลองค่ะ แล้วที่ร้านนี้หมูกับเนื้อเขาแยกหม้อนะคะสำหรับใครที่ไม่ทานเนื้อก็ไม่ต้องกังวลเลยค่ะสำหรับใครที่ติดใจลูกชิ้นแล้วอยากจะซื้อกลับไปทานที่บ้านเขาก็มีจำหน่ายแบบเป็นแพ็คสำหรับหิ้วกลับบ้านไปเป็นของฝากมีน้ำจิ้มด้วยนะเครื่องดื่มราคาเริ่มต้นเพียงแค่แก้วละ 25 บาท โอ้โห แก้วใหญ่โตมาก อย่างเก๊กฮวยน้ำลำไยชาไทยเนี่ยตัวขายดีเลยค่ะ คุณพ่อกับน้องชายฉันจัดลูกชิ้นกันไปแบบไม่อั้นของแท้พ่อบอกว่าวันนี้กินลูกชิ้นไปเกือบ 60 ลูกแล้วค่ะ คุณพระ ชามนี้แอมสั่งมาแบบพิเศษนะคะก๋วยเตี๋ยวมาแบบเต็มชามเลยรสชาติอร่อยถูกใจสายก๋วยเตี๋ยวเรือแบบเรา ใครที่ยังไม่เคยไปลองร้านนี้แนะนำให้ไปลองดูสักครั้งค่ะ รับรองว่าคุ้มแน่นอนแล้วคุณจะไม่ตกเทรนด์ไปทานของอร่อยกันที่ร้านเตี๋ยวเรือปั้นสดบุฟเฟ่ลูกชิ้นกัน